สวัสดีครับวันนี้จะมาใส่ปุ๋ยต้นฝรั่งครับ ก็เป็นต้นฝรั่งของจ้วนสืออย่างที่เห็นผมก็ตอนกิ่งไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยฝรั่งก็ไม่ยากนะครับถ้าต้นประมาณนี้นะครับเราดูทรงพุ่มว่า ทรงพุ่มของเขานั้นโตขนาดไหนครับสมมุติว่าทรงพุ่มตัวนี้นะครับอันนี้เป็นใบ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดที่ รากของเขามาถึงพอดีนะครับถึงพอดีหรือว่าอาจจะเลยไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็ดูทรงพุ่มนะครับว่า ใบถึงตรงไหนเราก็ใส่ถึงตรงนั้นครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะ ขุดรอบแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้นยังไม่โตเนี่ยเวลาขุดรอบก็จะขุดประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าต้นโตแล้วเนี่ยทรงพุ่มอาจจะชิดกันนะเราก็ใส่ได้ตามระยะประมาณที่เหมาะสมนะครับว่าทรงพุ่มจะอยู่ตรงไหนครับถ้าทรงพุ่มแต่ละต้นมันชิดกัน เราก็ใส่ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับแต่ไม่ชิดโคนต้นจนเกินไปนะครับเพราะว่าในโคนต้นนั้นมันไม่มีรากที่จะหากินมากเท่าไหร่ครับมีแต่ว่ามีน้อยครับ ดังนั้นเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆหรอกแบบนี้เลยครับถ้าต้นยังเล็กอยู่หรือว่าต้นขนาดประมาณนี้นะครับเราก็ดูทรงพุ่มเพราะว่าถ้าทรงพุ่มติดกันกับต้นที่เราปลูกไว้ข้างๆนะครับอย่างเช่นต้นนั้นนะครับถ้ามันโตมาทรงพุ่มติดกับต้นเนี้ยเราก็ใส่ได้ครับใส่ตามความเหมาะสมแต่อย่าใส่ชิดโคนต้นมากเกินไปครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยสำหรับปุ๋ยที่เราใส่นะครับถ้าเป็นช่วงที่เราบำรุงต้นบำรุงพวกใบพวกนี้ครับเราก็ใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดหรือสูตรเสมอก็ได้ครับพวกสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย ถ้าไม่มีสูตรสองสูตรนี้ก็ใช้ปุ๋ยแบบที่ไนโตรเจนน้อยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะมีสูตรไหนแต่ส่วนใหญ่มันก็มีสูตรเสมอแล้วก็สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือยี่สิบห้า ห้า ห้าก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงของการบำรุงใบนะครับบำรุงต้นเนี่ยก็ใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดแต่ถ้าส่วนมากที่มีการมีดอกแล้วนะครับก็ใส่สูตรประมาณสิบห้า สิบห้าหรือสูตรเสมอสิบหก สิบหกแต่วันนี้ผมจะใส่สูตรที่ปกติทั่วไปเขาใช้ก็คือสูตรสิบห้า สิบห้านะครับแต่ถ้ามีสูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดก็ใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับถ้าท่านไม่มีการบำรุงต้นบำรุงดอกหรือว่าบำรุงผลนะครับถ้าสมมติว่าเป็นการบำรุงใบอย่างเดียวเนี่ยก็ใช้ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดหรือว่าสิบห้า สิบห้าก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เวลาที่เราโรยปุ๋ยนะครับก็โรยแบบนี้เลยครับเวลาที่เราโรยปุ๋ย โรยรอบรอบรอบไปเลยนะครับ โรยแบบนี้ไปเลยนะครับให้รอบทรงต้นไปเลยนะครับถามว่าโรยหนามากน้อยแค่ไหนก็เอาพอประมาณนะครับไม่ต้องหนามากจนเกินไปไม่ต้องบางนะครับประมาณถ้าประมาณนี้ครับสำหรับผมก็ประมาณสามกำมือ ประมาณนี้เลยครับเป็นสูตรสิบห้า สิบห้าครับแต่ถ้าสูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนี่สองกำมือก็พอนะครับเพราะว่าไนโตรเจนมันสูงกว่าสูตรเสมอครับดังนั้นในการใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับก็ท่านก็ต้องดูว่าท่านจะบำรุงดอกบำรุงใบหรือบำรุงผลใช้สูตรที่มีความแตกต่างกันถ้าในช่วงบำรุงผลก็สูตรเสมอถ้าในช่วงที่บำรุงใบหรือบำรุงต้นสูตรเสมอก็ได้ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดก็ได้แล้วแต่นะครับซึ่งในสูตรของการดูแลต้นไม้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรในแต่ละพื้นที่นะครับแต่สูตรพื้นฐานก็จะประมาณนี้นะครับทำไมถึงมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่เพราะว่า ดินแต่ละพื้นที่นั้นมันมีธาตุอาหารที่แตกต่างกัน เอ็น พี เค เนี่ยจะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นสูตรปุ๋ยมันจึงมีความแตกต่างกัน แล้วก็ระยะเวลาในการให้หรือการให้แต่ละรูปแบบนั้นมันจะมีความแตกต่างกัน พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะสังเกตได้นะครับว่าพื้นที่ของเรานั้นปุ๋ยแต่ละสูตรนั้นเราจะใช้สูตรไหนแบบไหนครับ ดังนั้นการใช้ปุ๋ยท่านต้องรู้เองนะครับว่าแต่ละพื้นที่นั้นมีธาตุอาหารมากน้อยหรือว่าแตกต่างกันมากแค่ไหน อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยแต่โดยพื้นๆนะครับ พื้นๆที่ใช้กันได้โดยทั่วไปก็คือว่าถ้าช่วงแรกนะครับ ช่วงที่อยู่ในช่วงระยะ สี่ห้า เดือนเนี่ยหลังจากที่เราปลูกใส่ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้ หรือหลังจากที่เราทำผลแล้วตัดแต่งกิ่งต้องการบำรุงใบบำรุงต้นเนี่ยใช้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้หรือสูตร สิบห้า สิบห้า ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ในช่วงที่ท่านทำผลนี่สูตร สิบห้า สิบห้า หรือสูตรเสมอทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นสูตรที่เหมาะในการทำผลนะครับสำหรับสูตรเสมอ ดังนั้นในการใส่ปุ๋ยก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการกลบดินลงไปเพื่อที่จะป้องกันพวกไก่มาคุ้ยเขี่ยหรือสัตว์ต่างๆมาคุ้ยเขี่ยเนี่ย ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยบางท่านที่ดินชุ่มแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่บางท่านที่ดินแห้งก็รดน้ำบ้างนะครับ รดน้ำก็คือว่ารดน้ำให้ชุ่มนั่นแหละครับ ถ้าวันหลังมาก็ไม่ต้องรดนะครับ ถ้าสมมติว่าต้นโตแล้วก็รดตามระยะเวลาได้เลย แต่หลังจากที่เราใส่ใหม่ๆเนี่ยถ้าดินมันแห้งก็รดน้ำเพื่อที่จะ ทำให้ปุ๋ยนั้นมีการละลายในพื้นดินมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยของต้นฝรั่งก็จะประมาณนี้เลยครับเนี่ย สำหรับท่านใดที่มีสูตรปุ๋ยที่แตกต่างกันหรือว่าการดูแลที่แตกต่างกันเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับสำหรับผมก็มีความรู้มาฝากพี่น้องเกษตรกรประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ